สิ่งที่ควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อ Toyota Yaris Ativ อย่างแรกเลยก็คือราคาและรุ่นย่อยสำหรับ Ativ Hybrid ตัวนี้จะมีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นย่อย ตัวเริ่มต้นคือตัว Premium ราคาอยู่ที่ 719,000 บาท และตัวท็อปสุดคือตัว GR Sport ราคาจะอยู่ที่ 769,000 บาท อันนี้คือจะเป็นราคาจนถึงสิ้นปีนี้พอเข้าสู่ปีหน้า 2026 2 รุ่นย่อยนี้จะเพิ่มรุ่นละ 10,000 บาท อันนี้คือที่ทาง Toyota เขาแจ้งมาณตอนนี้ แต่แน่นอนถ้าถึงเวลาตอนนั้นแล้วถ้ามีอะไรอัปเดต หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะแจ้งให้คุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอน แต่นอกเหนือจาก Toyota Yaris Ativ ตัว Hybrid แล้ว จริงๆ รุ่นนี้จะมีตัวเบนซินเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรด้วย ถ้าถามจุดที่แตกต่างเลยแน่นอนก็คือความเป็นไฮบริด ความเป็นไฮบริดในกรณีนี้ก็คือว่ามันจะขับได้ดีกว่า และมันก็จะประหยัดน้ำมันมากกว่า ถ้าเราเปรียบเทียบราคาในกลุ่มของตัวเบนซิน 1.2 ลิตร กับกลุ่มไฮบริดแล้ว ถ้าคุณเอาตัวท็อปสุดของตัวเบนซิน มาเปรียบเทียบกับตัว Premium ตัวเริ่มต้นของตัวไฮบริดราคาจะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาท แต่ก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะเลือกตัวเบนซิน 1.2 ลิตร หรือว่าตัวไฮบริด หรือว่าเราจะไปดูรุ่นอื่นเลยด้วยซ้ำไป เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานทดลองขับ และเดี๋ยวเรามาสรุปช่วงท้ายกัน แต่ถ้าคุณตั้งคำถามว่าแบบ เอ้ย ตัวเบนซิน 1.2 ลิตร กับตัวไฮบริดอ่ะ มันแค่เพิ่มแบตเตอรี่เพิ่มมอเตอร์ ไม่ใช่นะ ถ้าเป็นตัวไฮบริดเนี้ยช่วงล่างนะครับที่เขามาคือจะเป็นของ Yaris Cross แต่ว่ากระดองเนี่ยคือจะเป็นของ Yaris Ativ เบนซิน 1.2 ลิตร แน่นอนว่ามันไม่ใช่เอาแค่อันนั้นมา แล้วก็กระดองครอบปึ้งจบนะ ไม่ใช่แน่นอนครับ คือ Toyota เขาก็จะมีในเรื่องของการจูนการทดลองการ test การโอ้โหจีปาถะมากมายครับ เพื่อที่จะ set balance ให้มันได้องค์ประกอบที่ถูกต้อง ซึ่งอยู่ในกลุ่มหรือว่าในแบรนด์ของ Toyota แล้วครับ ในเรื่องของการทดสอบบอกได้เลยว่ามั่นใจได้ แต่ที่ผมแจ้งก็คือว่าเผื่อท่านใดแบบเอ้ย มันก็ไม่ได้แตกต่างกัน ซึ่งจริง ๆ แล้วมันแตกต่างกันพอสมควรเลย แต่ถ้าเราโฟกัสในเรื่องของการใช้งานของตัว Ativ Hybrid ที่มี 2 รุ่นย่อยตัว Premium และตัว GR Sport อ่ะ จุดที่แตกต่างหลัก ๆ เลยก็คือในเรื่องของการออกแบบและการขับขี่ การขับขี่ของตัว GR Sport เนี่ยคือมันจะ firm มั่นใจเกาะถนนเอาง่ายๆครับ ภาพโดยรวมอ่ะมันจะดีกว่าตัวเริ่มต้นหรือว่าตัว Premium นั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันนะอัตราสิ้นเปลืองของตัว Premium อ่ะมันจะดีกว่าตัว GR Sport เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ตัว GR Sport มันจะเน้นในเรื่องของ performance มันเลยจะกินน้ำมันมากกว่าเมื่อคุณเทียบกับตัว Premium แต่นอกเหนือจากนั้นนะการใช้งานต่างๆของ 2 รุ่นย่อยเนี้ยมันจะเหมือนกันหมดเลย จุดที่ผมชอบในเรื่องของการใช้งานของคันนี้คือหลักๆเลยออปชันครับ ระบบความปลอดภัยเช่น Toyota Safety Sense กล้อง 360 องศา blind spot ระบบเตือนออกนอกเลนก็มีให้เป็นต้น แต่ออปชันหนึ่งที่ผมชอบอะก็คือกล้องบันทึกภาพ คือคันนี้จะมีให้ซึ่งมันจะเป็นเทรนด์หรือว่าเป็นสโลแกนของรถยนต์โตโยต้าใหม่ๆนะครับเขาจะมีกล้องบันทึกภาพมาให้ อันนี้มันจะดีมากเลย เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปติดจากร้านข้างนอก อันนี้คือมันมาเลย ซึ่งมันจะอยู่ใน warranty ของรถยนต์โตโยต้าด้วย อันนี้ผมชอบมากเลย มันจะเสริมหรือว่าเพิ่มคุณภาพในเรื่องของความปลอดภัยของ Toyota ได้ดี ซึ่งถ้าเราเน้นในเรื่องของออปชันระบบความปลอดภัยหายห่วงครับสำหรับตัว Toyota Yaris Ativ Hybrid มีให้ครบครับ ที่วางแก้วอ่ะอันนี้เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือสำหรับคนขับหรือว่าแถวด้านหน้า มันจะมีให้อยู่ทั้งหมด 3 ช่องนะครับ 2 ช่องคือแผงประตูฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา และอีกช่องหนึ่งครับคือจะอยู่ตรงแอร์ฝั่งขวาจากพวงมาลัยหรือว่าจากฝั่งคนขับนั่นเอง อันนี้คือจะเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียแล้วแต่การใช้งานของเรา ข้อดีคือตรงที่วางขวดน้ำหรือว่าแก้วน้ำอะครับมันจะตรงกับแอร์เลย ซึ่งสมมุติถ้าน้ำของเราอะไม่เย็นอะแล้วเราต้องการให้มันเย็นอะเราวางไว้อยู่ตรงนั้นแป๊บเดียวครับ คือมันจะเย็นเลย เพราะว่าแอร์ของคันนี้มันก็เย็นฉ่ำพอสมควรเลย ผมปรับแบบอยู่แค่2ขีดเอง ก็ถือว่าหนาวมากพอสมควรแล้วนะ ถ้าใครแบบขี้หนาวอะและนั่งอยู่คนเดียวอะคือแบบขีดเดียวก็เอาอยู่นะ ผมปรับอยู่ประมาณ 24 25 องศานี่คือแบบสบายๆเลย ถ้าใครแบบขี้ร้อนอะคือเราปรับได้เราหายห่วงอันนี้คือนอกเรื่องนิดนึง คือถือว่าดีมากเลย และคันนี้จะมีตัวกรอง PM 2.5 ด้วย กลับมาที่ช่องวางแก้วเพิ่มเติม คือนั่นเป็นข้อดี แต่ถ้าเป็นข้อเสียคือสมมติอ่ะเราสั่งกาแฟ เราสั่งน้ำที่มันแบบร้อนๆหน่อยอ่ะ คือเราวางอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันก็จะหายร้อนทันทีเลยแบบปึ๊บแป๊บเดียวเย็นละ และมันไม่สามารถวางที่อื่นได้ เพราะว่าตรงคอนโซลตรงกลางอ่ะ อันนี้ก็จะไม่มีช่องวางขวดน้ำให้เลยนะ คือถ้าจะวางอ่ะก็คือต้องวางอยู่ตรงข้างล่างตรงแผงประตูด้านข้าง อันนี้ไม่ใช่ที่วางใหม่ของ Toyota ativ hybrid นะ ไม่ใช่นะ ตัวเบนซิน 1.2 ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน Wireless Charger ก็โอเคเหมือนกันนะ คือผมชาร์จไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงอะตอนแรกแบตเตอรี่ผมอะอยู่ที่ 69%มันขึ้นมา 79%เลยก็คือขึ้นมา 10%ในระยะเวลา 30 นาที ถือว่าโอเคมากนะ เพราะว่าแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้เสื่อมด้วย มันก็ถือว่าโอเคเลย แต่สมมุติถ้าใครอะที่แบบต้องการชาร์จเร็วๆอ่ะจริงๆ ก็แนะนำให้ใช้สายชาร์จครับ มันจะเร็วกว่าอยู่ละ มีทั้ง Type C แล้วก็ Type A ให้ด้านหน้า อันนี้โอเคเลย เพราะว่าบางคันอ่ะมันจะมีเฉพาะแค่ Type A หรือว่าบางคันก็จะเฉพาะแค่ Type C แต่เนี้ยมีทั้ง 2 แบบคือเราสามารถเลือกได้แบบโอเคเลย Apple CarPlay Android Auto เป็นแบบไร้สาย Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้าก็มีให้ แต่เบาะครับเป็นข้อสังเกตคือจะไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะ อันนี้คือน่าเสียดายอยู่เหมือนกัน เอาจริงๆอ่ะถ้าเราไปเปรียบเทียบแล้วอ่ะกับรถยนต์ที่อยู่ในกลุ่ม Eco Car ที่เป็นฝั่งประเทศญี่ปุ่นอ่ะอย่างเช่นนะ Honda City Mazda 2 เป็นต้นอ่ะคือมันก็ไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกัน คือถ้าเราเปรียบเทียบแล้วส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นรถยนต์จากฝั่งประเทศจีนซะมากกว่าที่มันจะมีเป็นเบาะไฟฟ้า แต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที ส่วนพื้นที่เบาะแถวที่2อ่ะที่ผมลองนั่งอ่ะคือ leg room อ่ะผมลองเซตไว้คือแบบเน้นการใช้งานจริงเลยนะ คือเอาแถวหน้าครับ ให้มันค่อนข้างสบาย แต่ด้านหลังก็ถือว่าโอเคเหมือนกันผมไม่ได้เอนเบาะไปสุดนะครับ คือ leg room เหลือเฟือสบายสบายเลย แต่ในขณะเดียวกันอ่ะผมก็เคยลองตอนที่เขาเปิดตัวครับ ผมลองเอาเบาะผู้โดยสารด้านหน้าครับถอยมาสุดเลย และลองดูว่าคนที่นั่งแถว2เป็นยังไง คือโดยรวมแล้วก็ยังถือว่านั่งได้มันอาจจะชิดนิดนึงแต่ภาพโดยรวมมันก็ยังโอเคอยู่ แต่ข้อสังเกตคือ head space อันนี้คือแถวที่ 2 นะ คือผมอะสูง 170 เซนติเมตร ผมรู้สึกว่าศีรษะครับมันก็จะชิดตรงเพดานตัวรถนิดนึง ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันถึงขนาดนั้น แต่สำหรับใครที่อาจจะสูง 175 180 เซนติเมตร อันนี้อาจจะชิดศีรษะเลย ก็อยากให้ทุกท่านมาลองด้วยตัวเองก่อน เหตุผลที่มันเป็นแบบนั้นก็คือสมมติถ้าเราเปรียบเทียบแถว 1 กับแถวที่2อะแถวที่2อ่ะมันจะสูงกว่าแถวที่ 1 นิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากเบาะมันยกสูงมาเพราะว่ามีแบตเตอรี่ตัวไฮบริดอยู่ข้างใต้ จริงๆ อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกันกับตัวเบนซิน 1.2 ลิตร แต่ว่ามันแค่ไม่มีแบตเตอรี่ เพราะว่าโครงมันเหมือนกันที่เขาเซตมาไว้ แต่นี่คือผมนั่งด้านข้างนะ ถ้าเรานั่งตรงกลางเลยอ่ะ อันนี้ก็คือมันจะชิดเลยเพราะว่าตรงกลางมันจะสูงกว่าเมื่อเทียบกับด้านข้าง แต่นี้จะเป็นเฉพาะแถวที่ 2 เท่านั้นนะ ถ้าเป็นแถวด้านหน้า อันนี้หายห่วงไม่มีปัญหาใด ๆ เลย แต่จากที่ผมได้ลองนั่งเบาะแถวที่ 2 แล้วอะผมรู้สึกว่าบางจังหวะเวลาเรานั่งอะครับ คือมันจะรู้สึกว่ามันแข็งๆนิดนึงนะ อันนี้อยากให้คุณผู้ชมอะลองมานั่งดูด้วยตัวเองก่อนอะคือถ้าเรานั่งแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรอะมันก็โอเคอะแต่พอเราแบบยิ่งลงลึกเข้าไปอีกอะในตัวเบาะมันจะรู้สึกแข็งนิดนึง และมันอาจจะแอบร้อนนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือเพราะว่ามันจะมีแบตเตอรี่อยู่ใต้ท้องรถนั่นเอง คือสมมุติถ้าเรารู้สึกร้อนอ่ะเราก็เพิ่มแอร์นะครับ มันก็จะช่วยได้เยอะเลย อันนี้คือเป็นข้อสังเกตนะครับ อยากให้คุณผู้ชมถ้าเราแบบซีเรียสในจุดเนี้ยมาลองนั่งด้วยตัวเองก่อน ผมรู้สึกว่ามัน firm และมันหนักแน่นมากยิ่งขึ้นนะ ภาพโดยรวมผมรู้สึกว่าถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัวเบนซิน 1.2 ลิตรอะเบาะของตัวไฮบริดเนี่ยคือรู้สึกดีขึ้นประมาณหนึ่งเลย ด้านหลังจะมีแอร์ให้ แล้วก็จะมีช่อง USB Type A ให้อีก 2 ช่อง แต่ว่าตรงที่วางแขนตรงกลางเบาะหลังตรงเนี้ยที่เราสามารถพับวางแขนหรือว่าวางขวดน้ำตรงกลางคันนี้จะไม่มีให้นะครับ ส่วนพื้นที่ด้านท้ายครับในการเก็บสัมภาระต่างๆ บอกได้เลยว่าค่อนข้างกว้างพอสมควรเลย เราสามารถวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ใบเล็กคือพื้นที่ space อะค่อนข้างกว้าง และเราสามารถแบ่งโซนได้ด้วยนะ มันจะมีเหมือนเป็นที่กั้นนะครับ เผื่อสมมุติเราต้องแบบวางของที่แบบรองเท้าหรือว่าที่แบบมันสกรปรกแล้วเราอยากจะแบ่งโซนอ่ะ อันนี้เราก็สามารถแบ่งได้ อันนี้ผมว่าเป็น option หรือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆที่อาจจะไม่ได้แบบดูสำคัญ แต่พอใช้งานจริงอ่ะมันรู้สึกว่าเห็นคุณค่าได้ดีจริงๆสำหรับการขับขี่ของ Toyota Yaris Ativ Hybrid ตัวนี้จะเป็นตัว Premium นะ Feeling การขับขี่โดยรวมอ่ะคือสมมุติถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวเบนซิน 1.2 ลิตรอ่ะคันนี้แน่นอนว่าได้เปรียบโดยการที่เป็นไฮบริด การที่เป็นไฮบริดเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการออกตัวและการขับขี่ภาพโดยรวม เพราะว่ามันจะมีมอเตอร์มาคอย support การเป็นไฮบริดนอกเหนือจากการประหยัดน้ำมันอ่ะมันจะ support การขับขี่ด้วย ซึ่งมันจะดีมากๆเลย คือคันนี้สมมติถ้าคุณใช้หรือว่าขับอยู่ในความเร็วต่ำหรือว่าขับอยู่ในเมืองอ่ะคือจังหวะมันอ่ะจะค่อนข้างเนียน เพราะว่า speed เริ่มต้นนะครับหรือว่าความเร็วต้นของมันอ่ะ จะใช้ตัวมอเตอร์เป็นหลัก การที่มันใช้มอเตอร์อ่ะมันไม่ต้องรอรอบ คือจังหวะมันจะแบบไปแบบเนียนๆเลย ซึ่งเนี่ยมันจะเป็นจุดเด่นของตัวไฮบริดถ้าพูดถึง feeling การเร่งหรือว่าการขับขี่โดยรวม เพราะว่าสมมติถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับตัวเบนซิน 1.2 ลิตรอะคือจังหวะครับเนื่องจากมันเป็นเครื่องยนต์ล้วนๆไม่มีมอเตอร์ไม่มีอะไรมาคอย support นะครับจังหวะมันจะไม่ค่อยเนียนมากนัก คือเวลาเราขับอยู่ในเมืองหรือว่าเวลาแบบรถติดนะครับที่เราแบบต้องเลี้ยงความเร็วบ้างเบรกบ้างอะไรแบบนี้ครับจังหวะมันจะไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่ อันนี้คือถ้าเป็นตัวเบนซิน 1.2 ลิตร แต่การที่เป็นไฮบริดอ่ะคือจะรถติดจะอะไรก็ตามอ่ะมันจะ smooth มันจะเนียน ซึ่งถามว่ามันติดขัดถึงขนาดนั้นไหม คือเอาจริงๆอ่ะถ้าเป็นแบบแค่บางระยะมันไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่สมมติถ้าเราแบบใช้ไปนานๆ หรือว่าแบบเราขับแบบรถติดบ่อยๆ ทีๆอย่างเงี้ย มันจะสะสมความเหนื่อยล้าได้ สมมุติถ้าเราเป็นคนที่รำคาญในเรื่องของจังหวะที่มันไม่เนียนมันไม่ค่อย balance อะเราก็จะคอยเลี้ยงความเร็ว พยายามจับจังหวะ พยายามเบรกให้นุ่มนวลที่สุด ให้มันแบบเบาที่สุด มันจะได้แบบจังหวะมันจะได้ smooth ซึ่งการที่เราควบคุมพวกนี้ต่างๆอ่ะ มันจะทำให้มันเหนื่อยมากยิ่งขึ้น อันนี้คือหลักๆเลย ถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบความแตกต่างของไฮบริดในเรื่องของการขับขี่ แต่ถ้าเป็น character โดยรวมของรถคันนี้แล้วอะคือจะเป็นสไตล์ของ Toyota ที่เราคุ้นเคยกัน คือจากที่ผมได้ขับมานะ เราจะใช้ความเร็วต่ำ ความเร็วกลาง หรือว่าความเร็วสูงอะคันนี้ถือว่าตอบสนองได้ดี แต่ความเร็วสูงของคันนี้ ที่ผมจะสื่อของ Toyota โดยรวมอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนั้นคือจะเป็นประมาณนี้เลย ถ้ามันสูงกว่านั้นนะครับ มันจะไปแบบช้าๆหน่อย นี่คือจะเป็น character ของรถยนต์ Toyota อยู่แล้ว ถ้าเราขับอยู่ในความเร็วต่ำและกลางเนี้ย คือสมมติถ้าตีตัวเลขเฉลี่ยนะ คือ0ถึงประมาณmaximum เลย 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ คันนี้ถือว่าโอเคเลย อาการต่างๆจะไม่ได้ออกการขับขี่โอเค ขับเนียนขับสนุกค่อนข้างสนุกเลย แล้วก็ขับสบายด้วย สมมุติถ้าคุณขับอยู่ในความเร็วสูงที่ผมตีเฉลี่ยไว้คือประมาณ 110 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นน่ะ คือมันอ่ะจะไม่ได้ไปแบบเร็วหรือว่าพุ่งถึงขนาดนั้นเมื่อคุณเทียบจังหวะกับความเร็วต่ำเพื่อเป็นการเปรียบเทียบสมมติถ้าคุณจะ push จาก 90 ไปถึง 100อ่ะมันจะเร็วกว่าเมื่อคุณเทียบกับ 120 ไปถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้คือเป็นภาพซึ่งมันเป็น character ของรถยนต์โตโยต้าอยู่แล้ว ถึงแม้จะเป็นไฮบริดหรือไม่ก็ตาม เพราะอันนี้ที่ผมขับมามันจะอยู่ประมาณ 90 ถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะลองเร่งดูนะ 1 2 3 นะครับ คือจาก 100 ไปถึง 120 โดยประมาณมันจะใช้เวลานิดนึง เวลาผม kick down ไปเลยครับ มันจะรอรอบประมาณ 1 วินาทีนะครับ แล้วมันก็ค่อยออกตัวไป หรือว่ากำลังมันค่อยจะส่งตัวออกไปนั่นเอง เมื่อเทียบกับความเร็วต่ำเพราะว่านั้นอ่ะมันจะมีมอเตอร์มาคอย support แต่ถ้าเป็นความเร็วสูงแบบนี้ตัวมอเตอร์จะไม่ได้ support ถึงขนาดนั้น ถ้าเราไม่แน่ใจว่ามอเตอร์หรือว่าตัวเครื่องยนต์ทำงาน หรือว่าแค่มอเตอร์อย่างเดียว เราสามารถดูตรงกราฟิกหน้าจอได้ เราสามารถปรับได้เลยง่ายมากๆครับ แค่เลื่อนเนี่ยไปตรงนี้เองครับ มันจะเป็นกราฟิกเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยคือน่ารักมากครับ มันจะมีรูปล้อ รูปเครื่องยนต์ แล้วก็รูปแบตเตอรี่เนี่ยคือมันจะบ่งบอกเลย อีกกรณีหนึ่งก็คือเราก็แค่ฟังเสียงอะครับ เวลาเราเร่งอะมันจะสัมผัสได้เลยอย่าง 1 2 3 ลองดูนะ คือมอเตอร์อะครับมันยัง support อยู่ด้วย แต่ว่าหลักๆอะมันจะมาจากตัวเครื่องยนต์เป็นหลัก อันนี้คือปกติการทำงานของไฮบริดอยู่แล้วโดยความเร็วสูงของ Toyota คันนี้จะมีการขับขี่อยู่ 3 โหมด Eco Normal แล้วก็ Power Eco คือเราเน้นประหยัดไปเลย อันนี้คือใช้แบบตอนรถติดอะมันจะหน่วงๆนิดนึง แต่สมมุติถ้าเราขับอยู่ในเมืองอันนี้จะถือว่าโอเคเลย ถ้าเราขับอยู่บนทางด่วนหรือว่าถนนที่เราสามารถใช้ความเร็วได้ต่อเนื่อง Eco จะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ ส่วนถ้าเป็น Normal หรือ Power อ่ะ คือโดยปกติ Power มันก็คือจะเป็นโหมดสปอร์ตแหละ แต่จากที่ผมได้ลองมานะ เวลาเราเร่งอะครับ Normal กับ Power ไม่ได้มีความแตกต่างถึงขนาดนั้น คือถ้าเอาแบบปกติใช้ normal ก็ได้สบายๆ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าแบบอยากจะสนุกมากกว่านั้นอะเราก็เปลี่ยนไปเป็น power ได้ แต่ว่าอย่างที่ผมบอก feeling อะความแตกต่างมันไม่ได้แบบเห็นได้ชัดเจน หรือว่ารู้สึกได้อย่างชัดเจนขนาดนั้น เอาจริงๆอะเราใช้ normal ไปเถอะ เพราะว่ามันก็จะประหยัดน้ำมันมากกว่าด้วยซ้ำไปเมื่อเทียบกับโหมด power ถ้าคุณอยากจะประหยัดน้ำมันน่ะ คือมันจะมีวิธีเลี้ยงหลายรูปแบบมากมาย หนึ่งในนั้นน่ะ คือเราเน้นใช้โหมด EV มันไม่ใช่ว่าเรากดปุ่ม EV โหมดได้ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเราดูจากตรงหน้าจอครับ คือเวลาสมมติเราเร่งอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วเราปล่อยคันเร่งอ่ะ มันจะ regenerate พลังงานที่เสียไปครับ กลับเข้าสู่แบตเตอรี่ และมันจะเป็นการขับอยู่ในโหมด EV เลย หรือสมมุติถ้าเราปล่อยคันเร่งแล้ว และเราต้องการเพิ่มความเร็วอะครับ เราแตะคันเร่งนิดนึงอย่าแตะหนักครับ ถ้าแตะประมาณ 20%อะ มันก็ยังใช้โหมด EV ประมาณนึงอยู่ แต่สมมติถ้าคุณเหยียบหนักกว่านั้นแล้วอะโหมด EV มันก็จะหลุดแล้วมันก็จะเป็นแบบ full hybrid ก็คือมอเตอร์ทำงานคู่กับเครื่องยนต์นั่นเอง ทั้งหลายทั้งปวงก็คืออยู่ที่วิธีการใช้ของเรานะครับ การขับขี่ภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะ ถ้าเราเน้นแบบไปทางสปอร์ตเลยอะหรือว่าเน้นการขับขี่ที่มันสนุกแบบสนุกเลยอะ feeling นะ อยากเปรียบเทียบเล่นๆ ก็คือ Honda อะไรเงี้ย มันจะคนละ character กัน อันนั้นอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นแล้วอะ Toyota Yaris Ativ ตัว Hybrid เนี่ยถือว่าดีมาก ๆ เลย Handling การควบคุมพวงมาลัยอะคือถ้าพูดถึง grip แล้วอะคือผมไม่ได้รู้สึกว่า grip มันแม่นยำถึงขนาดนั้น มันไม่ใช่ว่าแบบไม่ดี แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นจุดเด่นของตัวคันนี้ มันจะอยู่แบบเกณฑ์กลางไปดี แต่จุดที่ผมชอบคือการตอบสนองของพวงมาลัย เวลาเราจะเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยครับ เราหักนิดเดียวเนี่ยครับ มันก็มาละนะครับ มันก็เปลี่ยนเลนได้ละ มันไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหคุณต้องหักแบบเต็มที่อะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับผมหักเบาๆเนี่ยครับก็เปลี่ยนเลนละ คือมันตอบสนองได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลย และน้ำหนักก็อยู่ระดับกลางครับ ไม่ได้หนักเกินไป ไม่ได้เบาเกินไป คือกำลังดีเลย ส่วนช่วงล่างอ่ะก็อยู่ในเกณฑ์ระดับกลางเหมือนกันนะ แต่ว่าไปทางดี เพราะว่ามันจะมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นด้วยการที่มีตัวแบตเตอรี่เสริมเข้ามานะครับ คือการที่น้ำหนักมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นอ่ะ มันจะทำให้แบบมันเกาะได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย คือผมรู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะ มัน firm ขึ้นนิดนึง ถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับตัวเบนซิน 1.2 อ่ะอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหแตกต่างกันแบบชัดเจนขนาดนั้นอ่ะ ส่วนการเก็บเสียงอ่ะ คือถ้าคุณขับอยู่ในความเร็วต่ำและความเร็วกลางอย่างที่ผมบอก มันถือว่าโอเคเลย แต่พอคุณขับในความเร็วสูงอ่ะแบบถนนโล่งๆแบบเนี้ยอย่างที่เห็นเนี่ย แล้วเรา kick down เราเหยียบหรือเราแค่เหยียบคันเร่งประมาณแบบ 50% อย่างเงี้ย มันก็จะได้ยินเสียงแบบเสียงเครื่อง เสียงลม อันนี้คือจะเข้าหลักๆเลย เสียงมอเตอร์ก็มีอยู่บ้าง แต่เสียงจากพื้นถนนอ่ะ อันนี้ถือว่าเบาสุดในบรรดาถ้าพูดถึงจุดต่างๆ แล้วในเรื่องของการเก็บเสียง ทัศนวิสัยการขับขี่ก็ถือว่าโอเคนะ รู้สึกว่าภาพโดยรวมมันก็ค่อนข้างโปร่งแล้วก็ค่อนข้างโล่งสบายๆอยู่เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการมองจากด้านหน้าตรงนี้ เวลาเรากลับรถเสา A ตรงนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าบัง หรือว่ามองจากกระจกหลังตรงนี้ก็ตามก็รู้สึกว่าโอเค ภาพโดยรวมทัศนวิสัยก็ถือว่าโอเคเลย อันนี้จะเป็นการขับขี่ของตัว Yaris ativ Hybrid แต่ว่าจะเป็นตัว GR Sport คือถ้า GR Sport ตัวเนี้ยคือมันไม่ใช่แค่เฉพาะชุดแต่งนะ ในเรื่องของการขับขี่ก็จะแตกต่างกันเมื่อคุณเทียบกับตัว Premium ตัว Premium ครับ ผมขับจากกรุงเทพมาที่พัทยา แต่ว่าตัว GR Sport เนี่ยผมขับจากพัทยากลับกรุงเทพ และนอกเหนือจากนั้นได้ลองขับใน track ที่สนามพีระเซอร์กิตด้วย บอกได้เลยว่าการขับขี่ของคันนี้ไปทางสปอร์ตอย่างชัดเจนเลย คือที่เขาได้มีการปรับจูนมาช่วงล่างพวงมาลัยเป็นต้น คือ 2 จุดเนี้ยเห็นได้อย่างหรือว่าสัมผัสได้อย่างชัดเจนเลย อย่างแรกเลยคือช่วงล่างมันรู้สึกว่ามันหนึบและมันเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้คือเห็นได้อย่างชัดเจนเลย คือผมไปลองใน track มาและขับบนถนนจริงทั้ง 2 รูปแบบเลยสัมผัสได้ครับ คือ firm มากๆเลย พวงมาลัยอ่ะมันจะออกไปทางหนึบๆ เวลาเราควบคุมอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันแม่นยำมาก แต่ว่ามันจะมีข้อสังเกตคือน้ำหนักของพวงมาลัยอ่ะมันจะหนักนิดนึง คือถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัว Premium อ่ะน้ำหนักของพวงมาลัยอ่ะมันจะสัมผัสได้อย่างชัดเจนเลย คือตัว Premium อ่ะมันจะออกไปทางแบบส สบายๆ comfort ชิลๆหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นตัว GR Sport เนี่ย คือมันจะหนึบและมันจะหนัก ซึ่งมันจะตอบโจทย์กับการขับในรูปแบบสปอร์ตซะมากกว่า คือคนที่แบบอาจจะไม่ได้ชอบเรื่องพวงมาลัยหนักๆอ่ะ ต้องมาลองด้วยตัวเองก่อนนะ แล้วมาดูว่าแบบ เอ้ย เรารับได้มากน้อยแค่ไหน อาจจะตั้งคำถามว่าแบบ เอ้ย และถ้าฉันชอบช่วงล่าง ชอบ feeling การขับขี่ของตัว GR Sport แต่อาจจะแบบไม่เอาเรื่องพวงมาลัย ฉันไปเลือกตัว Premium และไปเซตไปปรับ ช่วงล่างใหม่ ให้เหมือนกับตัว GR Sport ได้ไหม มันสามารถทำได้ แต่ feeling ทั้งหมดอ่ะ มันจะไม่เหมือนกัน 100%อันนี้คือเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว มันอาจจะได้แบบใกล้เคียงแต่แบบไม่สุดแน่นอน แต่นอกเหนือจากที่มันเซ็ตไม่ได้ 100%แล้วอ่ะ คือถ้าคุณเปรียบเทียบอะครับ ตัว Premium แล้วก็ตัว GR Sport อะคือในเรื่องของชุดแต่งในเรื่องของการออกแบบต่างๆ มันก็แตกต่างกัน ซึ่งอันเนี้ยผมก็สอบถามทาง Toyota Motor ประเทศไทยแล้ว ถ้าคุณเอาไปเซตเองไปปรับเองค่าใช้จ่ายอะครับที่จ่ายแยกอะครับ มันจะสูงกว่าเมื่อคุณเทียบกับการที่จะไม่เอาตัว Premium และไปซื้อตัว GR Sport ง่ายๆครับ คือ Premium กับตัว GR Sport ตอนนี้ราคามันแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาท การที่คุณไปเซตจูนอะไรจีปาถาทั้งหลายอะราคามันสูงกว่า 50,000 บาทอย่างแน่นอน แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมสัมผัสคือเบาะของตัว GR Sport เนี่ยมันรู้สึกว่ามันกระชับ มันล็อกตัวเรามากขึ้น feeling มันจะเป็นแบบสายแบบ racing อะมากกว่าเมื่อคุณเทียบกับตัว Premium คืออารมณ์ของคันนี้มันจะเหมือนที่เราแบบดูในการแข่งขัน Yaris One Make Race อะแต่ว่าแบบเอ้ยมันอาจจะไม่ได้แรงถึงจุดๆนั้น เอาแบบเน้นใช้งานปกติในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยสำหรับ Toyota Yaris Ativ รุ่น Hybrid ที่ผมเห็นนะ จะมีอยู่หลายสีอยู่เหมือนกันนะ แต่จะเป็นสีคลาสสิกซะส่วนใหญ่ ก็คือจะมีสีดำ สีขาว สีเทา สีเงิน แล้วก็สีแดง อันนี้คือสี 5 สีหลักๆ เลยนะ ที่ผมชอบนะ ถ้าเป็นตัว GR ผมชอบสีขาวเนี่ย เพราะว่ามัน match กับชุดแต่งของเขาได้ดี หรืออีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำผมว่าก็สวยดีนะ ถ้าคุณเปรียบเทียบอัตราสิ้นเปลืองอะตัว Premium กับตัว GR Sport อะแน่นอนว่า Premium อะจะประหยัดมากกว่า สมมตินี่พูดถึงในกรณีถ้าเราขับขี่ในรูปแบบเดียวกัน มีหลายปัจจัยอยู่เหมือนกัน เช่นน้ำหนักตัวรถ ตัว GR Sport เนี่ยจะหนักกว่าเมื่อคุณเทียบกับตัว Premium แล้วก็ตัวยางเหมือนกัน หรือว่าตัวล้อตัว GR Sport เนี่ยครับจะเป็นยางหรือว่าล้อขนาด 17 นิ้ว ยี่ห้อของยางจะเป็นของ Dunlop แต่ถ้าเป็นตัว Premium อ่ะยางจะเป็นขนาด 16 นิ้ว และยี่ห้อจะเป็นของโยโกฮาม่าซึ่ง 2 ปัจจัยเนี้ยเอาแบบหลักๆเลยนะ คือมีผลต่อเรื่องอัตราสิ้นเปลืองประมาณหนึ่ง ซึ่งถ้าคุณดูจากตัวเลข Eco Sticker ครับ มันจะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ 1.5 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ แต่จากที่ผมได้ใช้งานจริงอ่ะ เอาตัว GR Sport ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมอีกที ที่ผมได้อะครับ คือถ้าเราขับอยู่แบบปกติไม่ได้เร่งแซงแบบขับ kick down ต่อเนื่องแบบ 110 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบลากยาวเลยอะ คือตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ 24 25 หรือว่า 26 กิโลเมตรต่อลิตรได้แบบสบายๆเลย แต่ถ้าเรา kick down แบบหนักๆต่อเนื่องลากยาวไปเลยอะครับ คือมันก็จะอยู่ราวๆแบบ 22 หรือว่า 23 กิโลเมตรต่อลิตรได้นะ นี่คือคำนวณแบบต่ำที่สุดเลยนะ ที่คันนี้จะสามารถทำได้แบบ force ให้มันแบบโอ้โห กินน้ำมันสุดๆเลย คือจะเป็นตัวเลขประมาณนั้น แต่ถ้าเอาแบบประหยัดจริงๆไปเลยอะ เพราะว่าการทดสอบครั้งนี้ผมมากับสื่อหลายท่านอยู่เหมือนกัน บางท่านก็ได้แบบ 27 28 อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าเราเป็นสายแบบประหยัดเป็นจริงเป็นจังเลยอะโอ้โห บางทีอะ30 ก็ยังเผลอๆแตะได้อยู่เหมือนกันนะ แต่อาจจะยากนิดนึง ถ้าเราอยากจะเน้นประหยัดเลยอะไม่ว่าจะเป็นตัว Premium หรือว่าตัว GR Sport ก็ตามอะคืออย่างแรกเลยเราพยายามเหยียบแป้นคันเร่งให้ไม่หนักมาก ให้อยู่แบบ ใน Eco อะครับ และนอกเหนือจากนั้นคือเราพยายามไม่แตะเบรกเยอะสักเท่าไหร่ คือสมมติถ้าเราจะต้องชะลอความเร็วอะครับ เราไม่ต้องเหยียบเบรก เราแค่ปล่อยแป้นคันเร่งอะเพื่อให้ขี่นะครับจาก Eco มันดิ่งไปที่ชาร์จ อันเนี้ยผมสัมผัสได้เลยว่ามันจะประหยัดได้มากที่สุด แต่นอกเหนือจากจุดแตกต่างที่ผมเปรียบเทียบระหว่างตัว GR Sport และตัว Premium แล้วที่เหลือนะครับ Character Feeling Option ต่างๆ ก็คือจะเหมือนกันหมดเลยอยู่ที่ว่าเราชอบรูปแบบไหนซะมากกว่า หลังจากที่ได้ลองขับตัว Premium แล้วแล้วก็ตัว GR Sport อะถ้าเราเปรียบเทียบอะในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเริ่มจากตัว Premium ก่อนละกัน คือที่เขาเคลมไว้จะอยู่ที่ประมาณ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเอาตามตรงอะครับ การที่เราจะดูในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอะ range อะหรือว่าตัวเลขอะครับ มันค่อนข้างกว้าง เพราะว่ามันอยู่ที่พฤติกรรมในการขับขี่ของแต่ละท่าน ซึ่งผมอะลองหลากหลายรูปแบบเพื่อที่จะดูตัวเลขว่าค่าเฉลี่ยครับมันเป็นอย่างไร เอาตัวเลขที่ผมได้ก่อนเลยแล้วกันหลักๆเลยนะครับ จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 26-27 กิโลเมตรต่อลิตร อันเนี้ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีแล้วนะ แต่สมมติถ้าเราเป็นคนที่แบบเหยียบหนักๆแบบ kick down ต่อเนื่องสมมตินะ เราเดินทางต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ยถนนโล่งๆเหยียบ100 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลากยาวไปเลยอ่ะคือผมก็ลองดูนะว่าแบบเฮ้ยมันจะกินน้ำมันมากน้อยแค่ไหนอ่ะซึ่งตัวเลขของมันอ่ะบอกได้เลยว่าแบบคือเหยียบให้ตายยังไงอ่ะมันจะอยู่ที่แบบประมาณ 25 กิโลเมตรต่อลิตรเอาแบบถ้าแย่ที่สุดเลยนะคือ 24.5 อ่ะกิโลเมตรต่อลิตรอ่ะอันนี้คือแย่สุดเลยนะ ซึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบแล้วอ่ะอันเนี้ยคือถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าคุณเปรียบเทียบ ในวงของแบบตลาดในกลุ่มเนี้ยใน segment เนี้ยถือว่าดีมากเลย แต่ถ้าเราแบบขับแบบใช้งานปกติทั่วไปอ่ะขับอยู่ในเมือง สมมุตินะเราขับแบบ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไหลไปเรื่อยๆ เป็นต้นอะไรแบบเนี้ยคือแบบตัวเลขอ่ะอยู่ประมาณ 27 28 29 กิโลเมตรต่อลิตรได้แบบสบายๆเลยนะ อยู่ที่การเหยียบของเราด้วยเนาะแต่ถ้าแบบเอาใช้งานทั่วไปอ่ะผมจะเฉลี่ยนะอยู่ประมาณ 26 ถึงประมาณ 28 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่ดีมาก อันนี้คือตัว Premium แต่ว่าตัว GR Sport นะครับ feeling การขับขี่อ่ะอย่างที่บอกไว้คือมันจะดีกว่ามันจะ firm กว่าก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามันกินน้ำมันถึงขนาดนั้นนะจากที่ทดลองขับมา ซึ่งตัวเลขอ่ะมันก็เฉลี่ยกับตัว Premium ประมาณหนึ่งอยู่ที่การขับของเรา แน่นอนสมมุติถ้าเรามาวัดแบบ character การขับของเราอ่ะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ขับ2คันนี้เอามาเปรียบเทียบกันอ่ะแน่นอนว่าตัว Premium มันก็จะประหยัดกว่านิดนึง แต่มันไม่ได้แตกต่างกันถึงขนาดนั้น สมมุติถ้าเรากำลังตัดสินใจอยู่อะว่าเราจะเลือกตัวเบนซิน 1.2 ลิตร หรือว่าตัวไฮบริดอะแบ่งเป็นแบบนี้ก่อนละกัน คือถ้าเราเน้นตัวท็อปเบนซิน 1.2 ลิตรไปเลยอะผมว่านะเอาตัวไฮบริดดีกว่า เพราะว่าในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน และในเรื่องของการขับขี่อะมันจะดีกว่าเมื่อเทียบกันแล้ว แต่ว่าในเรื่องของวัสดุอย่างที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้โดยเฉพาะเรื่องเบาะหรือว่าเรื่องโทนภายในมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึง อันนี้ลองชั่งน้ำหนักกันดูแล้วกัน แต่ผมว่ามันไม่ได้แบบกระทบถึงขนาดนั้นอะเราเน้นประสิทธิภาพในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน แล้วก็ในเรื่องของการขับขี่ผมว่ามันจะดีกว่า แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไปแบบเอ้ยโอเค ฉันจะเลือกตัวไฮบริดละ แต่ว่าเราจะเลือกตัว Premium หรือว่าตัว GR Sport ดี เอาตามตรงอะถ้าเราไม่ได้เน้น performance ถึงขนาดนั้นที่แบบมันจะต้องปังมันต้อง firm อะไรขนาดนั้นแบบอย่างที่คุณผู้ชมเห็นที่ผมขับอยู่ในสนามแข่งอะมันไม่ต้องแบบไปถึง firm ขนาดนั้น ไม่ต้องแบบเร้าใจขนาดนั้น การออกแบบก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าตัว Premium มันก็ถือว่าโอเค โดยเฉพาะภายนอก คือเราก็เอาตัว Premium ก็ได้ เพราะว่ามันก็ save เงินไปประมาณหนึ่งเลยนะ 50,000 บาทโดยประมาณ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราอยากได้ตัว Yaris ativ Hybrid แบบ The Best ไปเลย อยากได้ performance อยากได้การขับขี่ feeling ที่มันสนุกและการออกแบบฉันรู้สึกว่าฉันชอบแบบนี้ไปเลยอ่ะก็คือเพิ่ม 50,000 บาทก็เอาไปครับ มันก็รู้สึกสบายใจมากกว่า และถ้าเราไปเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นหลักๆ ก็คือ Honda City eHEV เลยก็หลักๆ เลยนะ คือ Toyota Yaris Ativ อ่ะจะดีกว่าในเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง แล้วก็ออปชันและ Honda City eHEV หลักๆ เลยที่จะดีกว่าก็คือในเรื่องของพื้นที่ใช้สอย โดยเฉพาะพื้นที่แถวที่ 2 นั่นเอง อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบนะ แต่ถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผม Toyota Yaris Ativ โดยเฉพาะตัว Premium ถือว่าโอเคเลย GR Sport ขับได้ปังมาก ๆ เลย คุณผู้ชมท่านใดมีคำถามใด ๆ เพิ่มเติมก่อนตัดสินใจซื้อคอมเมนต์พูดคุยมานะครับ ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ